สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันใน channel ของ Primpy นะคะ วันนี้นะคะพิมจะมารีวิวตัวช่วยที่ช่วยในเรื่องการนอนหลับนะคะ นั่นก็คือเมลาโทนินนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นแบรนด์ที่พิมเคยทานนะคะ ก็มีทั้งหมด สาม ตัว สอง ยี่ห้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Nature Bounty นะคะ ก็อันนี้จะเป็นของ Natrol ค่ะ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่นำเข้ามาจากอเมริกานะคะ ส่วนมากคือเขาก็จะหิ้วกันเข้ามาขายนะคะ แต่ว่าที่พิมเคยทานนะคะ คือพิมรู้สึกว่าแบรนด์เนี่ยของตัวนี้จะเป็นเยลลี่ คือพิมทานแล้วพิมรู้สึกว่ารสชาติมันค่อนข้างคล้ายยาเด็กอะค่ะ มันค่อนข้างทานยาก พิมก็เลยไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่นะคะ ก็คือยังเหลืออยู่เลยอันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็จะพูดถึงแบรนด์นี้นะคะ มีทั้งเป็นแบบ gummy ที่เป็นเยลลี่นะคะ แล้วก็เป็นแบบเม็ดค่ะ อันนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่นำเข้าหิ้วกันเข้ามาขายนะคะ ฉลากภาษาไทยอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มี แต่ว่ามันจะมีบอกวิธีการทานส่วนผสมต่างๆอ่ะ มันจะมีบอกข้างกระปุกนะคะ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ มาที่ส่วนประกอบสำคัญเลย คือเขาว่าจะมีเขียนบอกนะทุกคนว่าในหนึ่งเม็ดอะมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ อย่างอันเนี้ยเขาก็จะบอกว่ามันมีเมลาโทนินนะคะ จริงๆแล้วค่ะเมลาโทนินนะคือฮอร์โมนที่ร่างกายของเราอะค่ะสามารถผลิตได้เอง แต่ว่าพอเวลาที่อายุเพิ่มขึ้น หรือว่าช่วงที่เรามีความกังวลความเครียดหรือ jet lag นะคะ ร่างกายของเราก็จะหลั่งสารตัวนี้น้อยลงทำให้เราอะค่ะนอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิท อันนี้นะคะก็มีส่วนผสมของเมลาโทนิน ตัวเมลาโทนินเนี่ยค่ะมันจะช่วยให้เราอะค่ะนอนหลับได้ดีขึ้นนะ และตัวที่สองนะคะก็จะมี L-theanine หรือกรดอะมิโนนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยปรับอารมณ์ลดความเครียดความวิตกกังวล และช่วยให้เราค่ะหลับสนิททำให้คุณภาพการนอนของเราอะค่ะดีขึ้น และตัวที่สามนะคะ ก็เขาบอกว่าจะมี botanical blend นะคะ ในนี้เขาก็จะเขียนว่ามีคาโมไมล์มีลาเวนเดอร์แล้วก็มี lemon balm นะคะซึ่งอันนี้เป็นสมุนไพรที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะ มันจะช่วยในเรื่องการนอนหลับนะคะ ทำให้เราอะหลับได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้าถามว่าเมลาโทนินเนี่ยเหมาะกับใคร ก็คือจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะคะ นอนหลับยาก นอนหลับไม่สนิท คนที่แบบพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำงานเป็นกะนะคะ หรือว่ามีอาการ jet lag อย่างเงี้ยค่ะ หรือเหมาะกับคนที่มีความกังวล ความเครียดจากงาน หรือในเรื่องต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ค่ะ ส่วนวิธีการทานนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะเขาก็บอกว่าให้ทานสองเม็ดก่อนนอน สามสิบ นาทีนะคะ ด้านหลังอะค่ะ เขาจะมีบอกอยู่ว่า สอง เม็ดอะค่ะ มีเมลาโทนิน หก มิลลิกรัมนะคะ แบบนี้ แล้วก็วิธีการทานตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าให้ทาน หนึ่ง เม็ดก่อนนอน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ อันนี้ก็เท่ากับ หนึ่ง เม็ดมีเมลาโทนิน ห้า มิลลิกรัมนะคะ แล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเมลาโทนินขนาดกี่มิลลิกรัมคือปริมาณที่เหมาะกับเรานะคะ ก็คือควรเริ่มทานจากปริมาณโดสที่ต่ำที่สุดก่อนนะคะ แล้วลองทานดูถ้ายังไม่หลับนะคะ ถึงจะค่อยเพิ่มปริมาณเมลาโทนินนะเพิ่มขึ้นนะคะ ขนาดเมลาโทนินนะคะ เราลองสังเกตดูว่า สาม มิลลิกรัม หรือ ห้า มิลลิกรัมนะคะ ปริมาณไหนที่เราทานในโดสที่ต่ำสุดแล้วเราหลับสนิทหลับได้ดี อันนั้นก็คือจะเป็นขนาดเมลาโทนินที่เหมาะกับผู้ใช้ในแต่ละคนนะคะแต่ที่คุณหมอและเภสัชแนะนำนะคะปริมาณที่ควรทานเมลาโทนินต่อวันนะคะก็คือ หนึ่งถึงห้า มิลลิกรัมค่ะที่ทานแล้วก็คือจะปลอดภัยต่อร่างกายนะคะเผื่อใครยังไม่เคยทานทานครั้งแรกนะคะวิธีการเปิดกระปุกของเขาอะค่ะทุกคนกดลงไปก่อนแล้วก็หมุน มันถึงจะเปิดออกนะคะคือตอนแรกอะที่ซื้อมาเลยอะคือพิมพ์ไม่ได้กดใช่ไหมแล้วพิมพ์ก็หมุนหมุนหมุนแบบนี้ทุกคนคือมันเปิดไม่ได้คือเขาคิดมาดีมากๆเลยอะค่ะเพราะว่าเขากันเด็กมาเปิดทานเนาะเพราะว่ามันคล้ายกับขนมรสชาติของเยลลี่อะทุกคนคือมันอร่อยเหมือนแบบขนมเยลลี่ของเด็กเลยอะแล้วอันนี้ที่พิมพ์เลือกอะเป็นรสสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะก็คือมันหอมแล้วก็อร่อยทานง่ายนะคะแต่ว่ามันจะไม่หวานเท่ากับขนมเยลลี่ของเด็กนะคะตัวนี้มันมีน้ำตาลอยู่สองกรัมนะคะถ้าก่อนนอนใครไม่อยากแบบฟันผุหรือว่าไม่อยากแบบทานน้ำตาลนะคะก็ให้เปลี่ยนมาทานแบบเม็ดแบบนี้แทนนะคะอันนี้คือพิมพ์ทานหมดแล้วนะแบบเยลลี่คราวนี้มาพูดถึงเรื่องผลลัพธ์กันบ้างนะคะว่าแบบเออพิมพ์ลองทานเองแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะอันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็เป็นผลลัพธ์ที่พิมพ์ได้ลองทานตัวนี้นะคะคืออันเนี้ยทุกคนเขาบอกว่าให้ทานสองเม็ดแต่ว่าพิมพ์ก็เริ่มในโดสที่ต่ำที่สุดก่อนคือทานแค่เม็ดเดียวก็เท่ากับว่าทานเมลาโทนินสามมิลลิกรัมอันเนี้ยก็คือเอาอยู่ถ้าในเริ่มแรกนะคะให้ลองโดสต่ำที่สุดก่อนก็คือเม็ดเดียวสามมิลลิกรัมนะคะแต่ว่าถ้าใครลองทานเม็ดเดียวแล้วนอนไม่หลับก็ค่อยเพิ่มโดสขึ้นมาเป็นสองเม็ดนะคะหลังจากที่พิมพ์ทานไปทั้งสองตัวนะเป็นของแบรนด์ Natrol นะคะก็ชอบรู้สึกว่าเออมันช่วยในเรื่องการนอนหลับได้ดีเลยคือพิมพ์แบบเป็นคนที่นอนหลับยากแล้วก็เวลาที่ได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยก็คือจะตื่นแล้วตื่นง่ายมากนะคะพอทานตัวเนี้ยมันก็ช่วยให้เราหลับสนิทมากขึ้นแล้วก็นอนหลับได้ดีขึ้นนะคะแต่เราก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนทานนะคะคือถ้าใครนอนเองแบบธรรมชาติได้นะคะก็คือดีที่สุดแล้วอาจจะเริ่มลองปรับการนอนเป็นแบบตื่นนอนเข้านอนเป็นเวลานะคะแล้วก็งดเล่นโทรศัพท์ก่อนเข้านอนเพราะแสงสีฟ้าจะทำให้เราตื่นตัวทำให้เรานอนหลับยากขึ้นนอนหลับไม่สนิทนะคะแต่ถ้าลองวิธีธรรมชาติแล้วมันยังนอนไม่หลับนะคะก็ค่อยมาหาตัวช่วยเนาะแล้วพิมพ์อะค่ะก็คือไม่ได้ทานเมลาโทนินแบบนี้ทุกวันนะทุกคนจะทานเฉพาะช่วงที่มีปัญหาจริงๆนอนไม่หลับจริงๆถึงจะทานคือพิมพ์อะค่ะจะทานในช่วงเวลาที่นอนไม่หลับติดต่อกันหลายวันหรือแบบสองคืนแล้วเงี้ยหลับไม่สนิทหรืออะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ถึงจะทานนะคะของแบรนด์เนี่ยพิมพ์รู้สึกว่าเออทานแล้วมันก็ช่วยให้นอนหลับสนิทตื่นมาไม่เพลียนะคะไม่เวียนหัวแล้วก็อาการอ่องๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีนะซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะคะแต่บอกไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่ควรใช้เมลาโทนินนะก็คือคนที่ตั้งครรภ์ให้นมลูกอยู่นะคะหรือคนที่ขับรถหรือทำงานในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะอันนี้ก็คือไม่ควรทานและคนที่ทานยาสลายเกล็ดเลือดยากดภูมิคุ้มกันยารักษาเบาหวานและยาคุมกำเนิดนะคะอันนี้ก็คือไม่ควรรับประทานนะคะถึงแม้ว่าเมลาโทนินค่อนข้างจะมีความปลอดภัยไม่เป็นพิษต่อร่างกายไม่เกิดการติดยาก็จริงนะคะแต่ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังค่ะและเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบสองปีนะคะก็คือไม่ควรรับประทานเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเด็กผู้สูงอายุหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวนะคะก็ แนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอก่อนซื้อรับประทานนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็มาแชร์ผลลัพธ์ในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ และถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ พิมพ์ตั้งใจทำมากๆนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ